20 ประโยชน์และสรรพคุณของสมอไทย ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ มันสามารถช่วยดูแลสุขภาพได้ครับ สวัสดีครับ สมอไทยเป็นผลไม้สรรพคุณดีที่มีประโยชน์คล้ายๆกับสมุนไพรหลายๆชนิดครับ แต่ถ้าหากคุณอยากจะรับประทานเป็นยา มันก็สามารถช่วยดูแลสุขภาพของคุณได้ ดังต่อไปนี้ 1. ครับ รับประทานเป็นประจำ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและสดใส 2. ช่วยล้างสารพิษออกจากร่างกายคุณได้ โดยเฉพาะกระเพาะอาหาร 3. ครับ ช่วยทำให้คุณเจริญอาหารมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะผู้สูงอายุและคนที่มีปัญหาสุขภาพ 4. บำรุงร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้น 5. ครับ ลดอาการอ่อนเพลียของร่างกายเพียงแค่รับประทานเป็นประจำ 6. ครับ มีส่วนช่วยบำรุงร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุควรรับประทานเป็นประจำนะครับ 7. มีส่วนช่วยทางอ้อมในการช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น 8. ครับ แก้ปัญหาทางด้านโลหิตได้ ถ้าหากคุณต้องการฟอกโลหิต ผลไม้ชนิดนี้ช่วยได้นะครับ กับสมอไทย 9. อันนี้กินปั๊บเห็นผลจริงครับนั่นก็คือการช่วยแก้กระหายน้ำได้ผลแบบ 100% ไม่เชื่อลองเลย 10 ครับ มีส่วนช่วยทางอ้อมช่วยกระตุ้นระบบประสาทและสมองให้ทำงานดีมากยิ่งขึ้น และแน่นอนว่ายังทำให้คุณรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอีกด้วย 11 ครับ ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณนั้นผ่อนคลายตัวมากยิ่งขึ้นในเวลานอน ถ้าหากคุณรับประทานก่อนนอนนะครับ มันจะสามารถลดอาการเกร็งและอาการกระตุกได้ 12 ครับ สามารถช่วยบรรเทาอาการปัญหาโรคเหงือกและฟันได้ เพียงแค่คุณรับประทานเป็นประจำ 13 ครับ สามารถบรรเทาอาการแผลในช่องปากได้อย่างยอดเยี่ยม 14 ครับ เป็นผลไม้ในรูปแบบสมุนไพร สามารถช่วยบำรุงธาตุได้ 15 ครับ คลายความร้อนจากร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม เพียงแค่คุณรับประทานเป็นประจำ 16 สามารถช่วยลดไข้ ลดความร้อนออกจากร่างกายได้ เพียงแค่คุณรับประทานสมอไทยเป็นประจำครับ 17 ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ ทำให้ชุ่มคออยู่ตลอดเวลา ถ้าหากคุณมีอาการไอ หรืออาการระคายเคือง 18 สามารถช่วยบรรเทาอาการไอและขับเสมหะได้ สำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านเสมหะติดอยู่ตามลำคอ หายใจไม่ค่อยสะดวก อันนี้ช่วยได้เลยนะครับ 19 ครับ สมอไทยสามารถช่วยบรรเทาอาการหอบหืดได้ สำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าคุณสามารถรับประทานถือว่าเป็นตัวช่วยชั้นเลิศกันเลยทีเดียวนะครับ ในการดูแลสุขภาพของคุณ และ 20 ประโยชน์อย่างสุดท้ายครับ สามารถช่วยในระบบการขับถ่ายได้อย่างดี เพียงแค่คุณรับประทานเป็นประจำครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับประโยชน์ของสมอไทยในครั้งนี้ ถ้าหากคุณชอบคิดเห็นอย่างไรก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe รวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไป ขอบคุณมากครับ กับตำราสมุนไพรไทย